กลุ้มใจ เดินไป ที่ไหน มีแต่หนุ่ม รอบอก อยากลองอกหักดูบ้างอยากจะลองอกหักสักครั้งอะอยากลองอกหักดูจังแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตาขอโทษที่ต้องหักอกทำให้หนุ่มทุกคนอกหักอะคุณแม่บอกว่าความรักของน้องจักยังไม่ถึงเวลา ก็เดินไปไหนมาไหนมีแต่หนุ่มมาตามมาจีบอ่ะก็บอกไปแล้วว่ารีบก็ยังตามจีบกันอยู่ได้อ่ะเอะอะขอเบอร์ขอไลน์เอะอะเขาจะไปส่งบ้านอ่ะโอ้ยเห็นแล้วน่ารำคาญยังตามมาตามกันอยู่ได้อ่ะโอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะมันก็ไม่รู้สินะ มันก็ไม่รู้สินะ มันก็ไม่รู้สินะ รำคาญตัวเองเหมือนกันค่ะ ไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่เขาให้มาคุณพ่อเขาให้มาก็เลยต้องรักษาไว้ไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ที่มองฉันสายตาอย่างนั้น ชอบฉันอีกคนเลยใช่ไหมสารภาพมาดีๆคุณแม่บอกว่ายังเด็กเกินไปอ่ะให้โฟกัสที่เรื่องเรียนเท่านั้นอ่ะเข้าใจกันนะคะเข้าใจน้องแจ็คนะคะอยากจีบก็ให้เธอจีบอ่ะอยากจีบก็ให้เธอจีบแต่ว่าจีบติดไม่ติดมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะไม่ต้องทำหน้าสงสัยอ่ะยอมที่ฉันรู้ค่ะสิท่ามันก็อย่างว่านะสวยแล้วแถมฉลาดด้วยอ่ะโหยเขินจัง มันก็ไม่รู้สินะ มันก็ไม่รู้สินะ ขอเสียงหน่อยเร็ว รำคาญตัวเองเหมือนกันค่ะ ไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่เขาให้มาคุณพ่อเขาให้มาก็เลยต้องรักษาไว้ยังไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ที่มองฉันสายตาอย่างนั้น ชอบฉันอีกคนเลยใช่ไหมสารภาพมาดีๆ มาไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ คุณแม่เขาให้มาคุณพ่อเขาให้มาก็เลยต้องรักษาไว้มาไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ที่มองฉันสายตาอย่างนั้น ชอบฉันอย่างคนเลยใช่ไหมมองภาพมาดีๆ โอ้ กลุ้มใจ จะทำยังไง ให้หนุ่มๆเขาเลิกบอกรัก สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะจักรจันทร์ค่ะแสงสองงามค่ะ ที่กระจกข้างๆเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรแม่อยู่นี่ คิดถึงแม่ไม่เจอนานนานเนอะ ค่ะก็สำหรับเพลงที่จบไปนะคะมีชื่อเพลงชื่อว่ากลุ้มใจทำไมต้องสวยนะ รู้จักกันไหมคะ โอ้ยตอนนี้เขินอ่ะ ก็ เหนื่อยค่ะเราก็ต้องพักคุยกันก่อนเนาะ เต้นเต็มขนาดเนี้ย ใครที่แบบว่าแบบอัพคลิปเมื่อกี้เห็นมีคนถ่ายอยู่นะ ใช่ไหม อัพลงได้นะคะ ช่วยกันแชร์ค่ะช่วยกันอัพลงค่ะเพลงจะได้ดังๆค่ะ เพลงรักนี่เลี้ยงข้าวทุกคนเลยพูดเลย ล้านวิวเมื่อไหร่เลี้ยงข้าวหมดเลยนะ คะ อ้าวถามก็เงียบอ่ะน่าน้อยใจจริงๆแน่แต่ก็รักแต่รักทุกคน ก็ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสนุกสนุกจักจั่นนะคะก็ใครอยากฟังเพลงต่อไปบ้างคะขอเสียงหน่อยแล้ว โอเคงั้นเราไปเพลงไปฟังเพลงไหมฟังเพลงเพราะๆจากรุ่นพี่ AF กันต่อดีกว่าค่ะ